สวัสดีค่ะ พบกับร้านมณฑาโครเซตอีกแล้วนะคะ ในช่องมณฑาสไตล์ค่ะ ร้านเราก็จำหน่ายเสื้อผ้าลินินนะคะ เป็นเสื้อเป็นกางเกง เป็นชุดเซ็ตเป็นชุดเดรสนะคะ มีอยู่ 2 แบบนะคะ แบบซื้อมาขายไปแล้วก็แบบตัดเย็บเองขายเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีชุดเซ็ตนะคะ ผ้าลินินมาแนะนำเพื่อนๆกันนะคะ ผ้าเป็นลายดอทแล้วก็เป็นลายดอกนะคะ สวยงามมากๆค่ะ มีสองลายนะคะ ลายดอทก็จะมีสีเดียวนะคะ เป็นพื้นออกชมพูนะคะ ตัวนี้เป็นพื้นชมพูแล้วก็มีเป็นจุดเล็กๆนะคะ คละๆกันไปนะคะ โดดเด่นด้วยสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินนะคะ ที่แบบชัดๆนะคะ ส่วนสีอื่นๆก็จะเป็นสีที่แบบจางๆนะคะดอทเล็กๆ ดอทใหญ่ๆก็มีแดงมีเหลืองนะคะ มีน้ำเงิน ซึ่งทำให้ชุดนี้นะคะ ดูโดดเด่นขึ้นแล้วก็ดูแบบดูไม่จืดนะคะ ดูไม่จืด ตัวนี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นชุดที่ทางร้านเราได้รีวิวบ่อยๆแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับรอบนี้นะคะ มันเป็นลายใหม่ ก็เอามาเพื่อนๆดูกันอีกนะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆชมกันอีกนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับขอบเอวก็เป็นเอวขอบด้านหน้านะคะ เป็นกระดุม1เม็ดนะคะ เป็นซิปด้านหน้านะคะ ข้างๆก็จะเป็นกระเป๋านะคะ ใช้ได้จริงนะคะยางยืดข้างหลัง แขนเสื้อก็ประมาณนี้นะคะ เป็นแขน5ส่วนนะคะ เป็นรูดๆเหมือนแขนตุ๊กตานะคะทุกคน ส่วนตัว ความยาวกางเกงนะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 32 ถึง 33 นิ้วค่ะตะกี้ลองวัดดูอีกทีหนึ่งก็ประมาณ 33 นิ้วนะคะ โดยประมาณนะคะ สวยงามค่ะ เป็นขาแยกปลายบานนะคะทุกคน ตัวนี้ เป็นทรงคุณนายนะคะ ทางร้านเราเรียกทรงคุณนายนะคะ ส่วนขาตรงช่วงบานของกางเกงนะคะ บานก็อยู่ที่ประมาณ 32 นิ้ว 33 นิ้วประมาณนั้นนะคะ คือแยกบานประมาณ 32 33 นิ้วนะคะ เป็นทรงเหมือนลักษณะกระโปรงกางเกงนะคะ ถ้าใครชอบลักษณะนี้นะคะ เป็นทรงคุณนายก็ทักทายสอบถามมาได้นะคะ สวยงามจริงๆค่ะ และบอกเลย confirm เลยนะคะ เรื่องเนื้อผ้าสวยมาก ส่วนอีกลายหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ลาย ดอกค่ะ เป็นลายดอกนะคะ ตัวนี้สวยค่ะ สีฟ้านะคะ เป็นพื้นเป็นออกแบบสี อ่อนๆนะคะ พื้นน่าจะเป็นอ่อนๆ แล้วก็มีดอกด้วยสีฟ้าสีม่วงนะคะ สีฟ้าเข้ม สีฟ้าอ่อน แล้วก็มีชมพูเสริมๆหน่อยทำให้ เซตนี้ดูไม่ทึมดูไม่มืดนะคะ ดูแบบดูสวยดู bright ขึ้นนะคะ สวยงามมากๆค่ะตัวนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกันค่ะเสื้อก็เป็นขาแยกเกล็ดข้างหน้านะคะ เป็นแยกเกล็ด แล้วก็เป็นกระดุมหลัง1เม็ดนะคะ ตีเกล็ดข้างหลังแขนก็ยาวประมาณ5ส่วนนะคะ สวยงามสวยงามจริงๆ แล้วเพื่อนค่ะ แล้วขอบอกเลยนะคะทาง ผ้าเนื้อดีมาก อันนี้ผ้าเนื้อดีจริงๆค่ะ confirm เรื่องผ้าเลยนะคะ จับผ้าดูแล้วสวยงามนี่นะคะ เราแยกเกล็ดแบบนี้เห็นไหมผ้าสวย นี่ตรงแขนขอบจะทำแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีสีแดงตัวนี้นะ สีส้มสีแดงหรือสีชมพูตรงเนี้ยจะทำให้ชุดนี้ดูมืด แต่พอมีตัวนี้เนี่ยทำให้ชุดนี้ดูสว่างขึ้นแล้วก็สวยงามมากขึ้นนะคะเพื่อนๆ เซตนี้นะคะ มี2ไซส์ค่ะ มีตั้งแต่ไซส์ 40 กับไซส์ 42 แต่ขอบอกเรื่องขนาดไซส์กันก่อนนะคะ ขนาดไซส์ 40 คือป้ายติด 40 แต่เวลาเราวัดหน้าอกนะ เพราะมันเป็นแยกชิ้นนะ หน้าอกจะได้ถึง 42 นะคะ ตัวนี้ไซส์ 40 วัดหน้าอกได้ถึง 42 นะคะ ส่วนขอบเห็นไหมคะ เย็บเรียบร้อยมากนะคะ งานเย็บเรียบร้อยมาก แยกเกล็ดแยกชิ้นนะคะ เหมือนกันนะคะกับตัวนู้น ถ้าเป็นไซส์ 44 ไอ้ 42 นะคะ ถ้าเป็นไซส์ 42 ขออภัยนะคะ ถ้าเป็นไซส์ 42 ก็จะวัดได้ถึง 44 นะคะ อันนี้จะบอกลูกค้าไว้ก่อนว่าตัวนี้จะเป็นค่อนข้างไซส์ over กว่าจริงนิดหนึ่งนะคะ ส่วนกางเกงนะคะ ตัวนี้ได้ถึง 36 เลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ได้ถึง 36 เลยสำหรับเซตนี้นะคะ ไม่เหมาะสำหรับคนไซส์ L ค่ะ ต้องเริ่มที่ XL 32 34 ต้องเริ่มที่ 32 34 36 ไปเลยนะคะ ถึงจะใส่สวยนะคะ แล้วก็เรามีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะมานำเสนอเพื่อนๆนะคะ แถมค่ะ ตัวนี้นะคะ สีแดง มีเพื่อนๆเคย มาหาที่ร้านแล้วบอกว่าอยากได้สีแดงอยากได้สีแดงแต่ว่าตอนนี้ แดงที่เป็นลักษณะของเสื้อคอจีนยังไม่ได้ออกมานะคะ ก็เลยทางเราก็เลยจัดเสื้อลายค่ะ ผ้าลายตัวนี้ก็สวยนะคะ เป็นผ้าลายกระดุมหลังนะคะ แล้วก็มาแมทเข้ากับกางเกง ขาแยกปลายบานทรงคุณนายที่ไม่เป็นยางยืดเป็นไซส์นะคะ กางเกงตัวนี้เซตนี้นะคะเอว32 นิ้วเป็นซิปด้านหลังนะคะ เป็นขาแยกบาน แต่บานไม่เยอะนะคะตัวนี้นะคะบอกเลยว่าบานไม่เยอะสวยมากเป็นแบบที่เราขายมาทางร้านเราขายมาหลายปี เอาง่ายๆเลยขายมานานแล้วนะคะ แล้วทุกวันนี้ก็ยังขายได้อยู่ ลูกค้ายังต้องการอยู่ยังใส่สวยเหมือนเดิมค่ะ ทรงนี้เป็นทรงที่เราขายมานานมากๆ แล้วก็สวยงามมากๆนะคะ ส่วนตัวเสื้อนะคะ แขนก็จะยาว 11 นิ้วนะคะ ตัวนี้คอจะกว้างลึกๆนิดหนึ่งนะคะ ส่วนความยาวจะอยู่ที่11 นิ้ว 21 นิ้วครึ่งนะคะตัวนี้เป็นลักษณะ ตัวปล่อยตัวโคร่งๆนะคะตัวปล่อยๆความยาวจะไม่เยอะความยาวจะอยู่ที่21นิ้วครึ่งเท่านั้นนะคะตัวเสื้อตัวนี้นะคะไซส์40ค่ะเพื่อนๆค่ะไซส์40ด้านหลังจะฟ้านคอลึกๆแบบนี้แล้วก็ติดกระดุม5เม็ดค่ะเป็นคอตลบนะคะไม่ได้คุ้นเป็นคอตลบติดกระดุม5เม็ดแบบนี้นะคะสวย ทางเราจัดไว้เป็นกับกางเกงสีแดงบอกได้เลยว่า match สวย match กันดูดีนะคะอันนี้นะคะถ้าหากใครสนใจนะคะสำหรับ เซ็ตตัวเสื้อนะคะ690กางเกง690แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้ทั้งเซ็ตนะคะ13นะคะทั้งเซ็ตราคา13นะคะทุกคน1300นะคะเซ็ตนี้ทักมาได้เลยนะคะ1300อก40นะคะอกเสื้อ40กางเกงเอว32ความยาว32นิ้วนะคะเซตนี้นะคะสวยงามมากๆนะคะอันนี้ถ้าหากใครสนใจก็ทักทายมาได้นะคะเดี๋ยวทางเราจะวาง ID Line นะคะ ไว้ท้ายคลิปนะคะดูให้จบคลิปนะคะอธิบายแล้วดูให้จบคลิปเซตนี้เซตเดียวเซตนี้มีเซตเดียวนะคะสำหรับเซตข้างหน้าผ้าลายน่ะมี2ขนาดนะคะมี2ขนาดราคาต่างกันนะคะทุกคนราคาต่างกันนะคะสำหรับเซตผ้าลายจะอยู่ที่1490นะคะรอบนี้นะคะ1490นะคะผ้าลาย1490เท่านั้นนะคะสวยงามมากๆที่สำคัญบอกเลยว่าสวย เซตนี้นะคะถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะเรามีเซตเดียวที่เราจัดไว้ให้นะคะมีเซตเดียวเท่านั้น ผ้าดีผ้าลายผ้าตัวเสื้อน่ะเนื้อนิ่มค่ะใส่สบายลายและเนื้อละเอียดส่วนกางเกงอ่ะเป็นผ้าโปแลนด์นะคะสวยงามแบบนี้นะคะ เป็นซิปด้านหลังค่ะ ถ้าหากสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะตามไลน์ท้ายคลิปนะคะ เราสั่งซื้อสินค้ากันในไลน์นะคะทุกคนทักมาในไลน์แล้วก็สอบถามมานะคะได้เลยส่วนสำหรับเซตนี้นะคะก็1490มี2ขนาดนะคะทุกคนค่ะ ทางร้านเราก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะคะหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องมณฑาสไตล์ด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะเพื่อนๆค่ะอย่าลืมนะคะสั่นกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของทางร้านเราค่ะว่ามีแบบไหนมีลายไหนมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมกันบ้างนะคะมีรุ่นไหนมาจัดโปรโมชั่นกันบ้างนะคะวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมวันนี้เราไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะอย่าลืมนะคะสั่นกระดิ่งนะคะเพื่อนๆค่ะสั่นกระดิ่งไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสินค้าเรารับรองนะคะสินค้าเราคุณภาพนะคะเราจัดหาสินค้าคุณภาพมาให้ ชมกันนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย